หลังเสริมอกนอนตะแคงได้หรือเปล่า จะต้องนานกี่เดือนถึงจะตะแคงได้ อันนี้เป็นคำถามที่คนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าก็คงกลัวว่าพอไปนอนตะแคงแล้ว มันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่น มันเบี้ยว มันเอียง มันผิดรูป มันก็เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าการนอนตะแคงเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับทำให้อาการบวมเนี่ยมันไม่เท่ากันทั้งสองข้าง ข้างที่อยู่ต่ำเช่นตะแคงซ้ายข้างซ้ายก็จะต่ำมันก็จะเกิดอาการบวมมากกว่าข้างขวาที่อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันก็จะทำให้นมข้างที่นอนตะแคงอยู่เนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าชั่วคราวนะครับชั่วคราวนะเพราะว่ามันบวมกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังไม่แนะนำนอนตะแคงในช่วงแรก ความแข็งแรงของพวกโพรงหน้าอกหลังจากการทำศัลยกรรม ตอนที่ หนึ่ง เดือนเนี่ยความแข็งแรงมันจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับและหลังจาก สอง เดือนเป็นต้นไปความแข็งแรงมันถึงจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าถ้าคุณนอนตะแคงในช่วงเดือนแรกเนี่ยความแข็งแรงยังไม่ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยก็อาจจะเกิดเหตุอย่างที่ผมบอกได้ แต่ถ้าคุณนอนตะแคงหลังจาก หนึ่ง เดือนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงของการขยายโพรงหน้าอกมันก็จะลดลง แต่มันก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่าหลังจาก หนึ่ง เดือนเป็นต้นไป แต่ถ้าใครรอได้รอ สอง เดือนไปเลยก็ safe กว่าครับ คุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนคุณก็กำลังสงสัยอยู่เหมือนกัน แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไง ใครเคยเผลอนอนตะแคงตั้งแต่ก่อน หนึ่ง เดือนแรกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง อาจจะปกติดีก็ได้นะ ใครจะไปรู้